สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตุ๊กตาก็เตรียมของนะคะ ใส่จักรยานนะคะ จะไปบ้านพี่ตู่นะคะ มีเส้นหมี่นะคะ มีขนมเด็กแล้วก็ส้มตำนะคะ ตำส้มตำไปด้วยนะคะ วันนี้ จะพาทุกคนนะคะ ไปกินกับข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยบ้านพี่ตู่นะคะ
บรรยากาศดีดี แดดออกเจ้า ตังซ้ายตังขวา บรรยากาศบ้านผู้คน พอมาถึงบ้านพี่ตู่ก็จอดจักรยาน ล็อก หันซ้ายหันขวาเตียวไปบ้านปี้ตู่เจ้า นี่มีม้าสองตั๋วหน้าบ้านตวย หน้าบ้านปี้ตู่ก็จะมีป้ายไทยมัสซาจวัฒนานะเจ้า ใผจะนวดเจ้า ในหมู่บ้านนี่ก็สามารถมานวดกับปี้ตู่ได้นะเจ้า เฮาก็แอบย่อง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 ขึ้นไปนะเจ้า บ่ฮู้ว่าสองคนนั้นเยียะอะหยังอยู่ ปี้ตู่กับปี้เล็กนะเจ้า ถ้าอยู่ตี้บ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตุ๊กต๋ามาขวายเนาะ ก็ย่องมาคนเดียว ผ่อมาจ๊ะเอ๋สองคนหั้น สองคนหั้นเยียะอะหยังอยู่เนาะ เปิดประตู๋ไว้หื้อตวย นี่ อันนี้จะเป๋นห้องครัวนะเจ้า ห้องครัวของตี้เยอรมันก็จะเป๋นประมาณนี้ นี่ปี้ตู่ปี้เล็กเขากิ๋นกั๋นแล้ว อีนี่มาขวาย เขาเริ่มกิ๋นกั๋นแล้ว มาถึงก็ นี่เจ้า ปี้เล็กเทส้มตำเลยแล้ว ส้มตำเลยเป๋นตำซั่ว วันนี้ก็กิ๋นอันนี้เจ้า เมี่ยงป๋าเนาะ เป๋นป๋าจากนอร์เวย์นะเจ้า แฟนปี้เล็กเขาไปตกป๋ามา เป๋นป๋าอะหยังก็บ่ฮู้ น่าจะเป๋นป๋าเค้าอะเจ้า เนื้อก็นิ่มๆ นะเจ้า ลำอยู่ เหมือนคล้ายๆ กับป๋าอะหยังอะ นึกบ่ออก เทียบบ่ออกกับป๋าบ้านเฮา บ่ฮู้ <laughs> บ่จั้งว่ามีนี่ตวย เค้กกล้วยหอม ผักเนี่ยบ่ฮู้อย่างละ มีกู้สะปะ สลัด นี่ ส้มตำนี่เป๋นตำซั่วใส่ป๋าฮ้าตาไม้นะเจ้า ลำลำ นี่ ใส่ไส้กรอกแล้วก็ใส่กุ้ง กุ้งตี้นี่อย่างกับวิญญาณ กุ้งตั๋วน้อยเดียว แต่ยังดีกว่าบ่ได้กิ๋น แปงเสียนะ ตั๋วน้อยนี่นะ ก่องนึ่ง 250 กรัม บ่ได้เกือบ 4 ยูโรนะ แปงแต๊แปงว่า แต่มันก็อย่างว่าแล้วเนาะ มันก็ต้องมีพ่องแหละ นี่มีไข่ตวย อุ้ย นี่ เค้กกล้วยหอมก็ลำเนาะ ปี้เล็กเกยกิ๋นตี้ปี้เล็กเยียะนี่ลำอยู่นะ เค้กนะ ส้มตำเทกำเดียวเหลือเกิ่งเดียว เวยแต๊เวยว่ามันลำเนาะ บ่จั้งว่า มีพลังเนาะ เวลาได้กิ๋นส้มตำนี่นะ คนไทยนี่ขาดน้ำป๋าฮ้าบ่ได้ ถ้าบ่มีน้ำป๋าฮ้านี่บ่มีแฮง นี่ ขนาดเฮาเป๋นคนต๋ำมายังอดบ่ได้ เฮาก็ต้องกิ๋น กิ๋น มักแต๊มักว่าเนาะ น้ำป๋าฮ้านี่นะ เหมาะ โธ่ ปี้เล็กวุ่นวายกับปี้ตู่สองคน อีนี่ก็กิ๋น กิ๋น บ่สนใจ๋จ้า หิว อยากข้าว เยียะก๋านอิดวันนี้ มาถึงก็สวยสวยอย่างเดียวเลย นั่นปี้ตู่ขะมักเขม้นเยียะอะหยังก็บ่ฮู้ อีนี่บ่สนใจ๋ นี่ปี้เล็กก็มา มากับเส้นอะหยังนะ เส้นหมี่ก็หา ถ้าจะเส้นหมี่ เอาเส้นหมี่มา เขาถ้าจะเอาไปลวกกั๋น อีนี่บ่สนใจ๋ กิ๋นอย่างเดียว กิ๋นท่าอย่างเดียว สบายแต๊
ตอนมาหนาวนะ พอกินพริกเข้าไปร้อน
ชอบไอ้ ปะติโท เส้นหมวย โอ้ ไม่ใช่ เส้นหมี่
โลกนี้เป็นของเรา ขอบคุณหินมาก
แล้วติดไป
โอ้ย รอหินมามาก่อน เดี๋ยวจะบอกวัฒนานินทา
เธอจะทำอะไรฉันไม่อยู่ โอ้ย สมรักกับโนราจะมาหา แล้วเราจะไปกินไอติมกันข้างล่าง ไม่ได้บอกว่าจะจัดเต็มขนาดนี้ เดี๋ยวแกอิจฉาไม่ใช่อะไร โอ้ย ฉันอยู่เธอก็ไม่ทำฉันไม่มีส่วนร่วม
ไม่ทำ
อีวันนั้นเราก็ลืมเล่นไพ่กับแกเนาะ
แล้วเวลาก็มีหมด
แกบอก โอ้ย ขอโทษ ฉันลืม ฉันลืม
แกก็ไม่อยู่แล้ว แกก็ไปธุระแก
เกี่ยวกับรถแก เป็นไง น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อย แซ่บ
บ้านตุ๊กตาเรียกอะไร
คืออะไรอะ
โทงเทง ที่ตุ๊ก
ตงเตง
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 โทงเพง
โทงเทง
ทมทาบ
เรียกโทงเทง
เนอะ เกิดบ้านพี่ใกล้กันกับพี่ตุ๋ยนะ เรียกคนละอย่าง ฝรั่งเรียกอะไร ภาคเหนือ
ไม่รู้อ่ะ
ฝรั่งนะ
ไม่รู้
นี่ก็เรียกฝรั่งนะ
ไม่รู้อ่ะพี่
เอ้า ไม่มีฝรั่งเหรอ
ฝรั่งอะไร
ฝรั่งลูก
ฝรั่ง ลูกฝรั่ง
มี มี
เรียกอะไร
ฝรั่งก็เรียกฝรั่งเลยเหรอ
เออ ก็ฝรั่ง
บ้านพี่เรียกขี้ปุ่น
ทำไมถึงเป็นญี่ปุ่น
ขี้ปุ่น ขี้ปุ่น ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ แต่บ้านหนูเรียกอย่างนี้
มันขรุขระปะ
หนูก็ไม่รู้พี่ตู่ ก็เรียกมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะ
เออ เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ไหม สมัยก่อนเพื่อนหนูเนี่ย ไปกรุงเทพฯ ไปในห้างอะ ไปบอกคนขาย บอกฉันเอาขี้ปุ่นโลนึง <laughs> มันไปแกล้งแม่ค้า มันก็มองหน้าเขางง
เขาฟังออกไหมล่ะ เหมือนไอ้คนที่หาซื้อมะละกอที่บ้านน่ะ ยาย ย่าอยู่บ้านใช่ไหม
เขาจะเอาอะไร
ถามหามะละกอ
เออ
ยาย ยาย มีมะละกอไหม มาหาซื้อมะละกอ
เออ
ไม่มี ไม่มีหรอกมะละกอ ไม่รู้จักมะละกอ สั่น
แล้ว
ก็เขาก็ชี้โน่นไง ยาย ต้นมะละกอ นั่นมันบักกล้วยเตด
แล้วเรียกบักกล้วยเตดเหรอ
ยายไม่รู้
โอ้สุดโต่งไปกว่าอีก
เออ บ้านน้อยหน่าพี่ก็เรียกน้ำแหน่
โอ้น้อยหน่านั้นก็
เรียกอะไรบ้าน
พี่ก็น้อยหน่า
เหรอบ้านหนูเรียกน้ำแหน่ ตลกนะบางทีนะ
คำบอกเอ๊ะ
ไม่สนใจ
ยืดเลย ถ้าทำงานก็ไม่ได้มาบ่อยแล้ว มีแต่เสาร์อาทิตย์ละ นี่
มันแซ่บจริงๆ เลย
แซ่บมากนะ
โอ้ น้ำกัด ส้มตำมันอร่อย ถ้ามันมีไอ้นั่นน่ะ น้ำมะขามนั่นเนี่ย
เอาเหรอ
เออ น้ำมะขามกับมะขามเปียก
อืม
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มะขามเปียก ไอ้นั่น อะไรวะ น้ำตาลมะพร้าว
ใช่ ใช่
มันอร่อย
พี่ชอบทำกิน เดี๋ยวพี่จะซื้อมากลับมาก่อน
ฉันซื้อน้ำตาลมะพร้าวมา
จากบ้านไอเซีย
จากไทยนั่น
เออ พี่ก็จะซื้อมาเหมือนกัน เดี๋ยวซื้อมาสัก 2 โลป่ะ
มันไม่มีที่ใส่อะ รอบที่แล้วอะ
นะ
ใส่น้ำปลาร้าไปสี่ขวดมันก็เต็มแล้วกระเป๋า
กระเป๋านิดเดียวเองตัว ของพี่กระเป๋าใบใหญ่
ได้ แต่น้ำหนักมันไม่ได้นะพี่
นะ เอาซะหน่อย แต่น้ำหนักได้ 25 โล
23 โลเอง
เหรอ ใส่กันดิ
ไอ้ร้านเล็กที่อยู่ตรงเบลสตาเซอร์น่ะ
อือหือ
มันบอกถ้าเกิดอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษ ให้เขียนเป็นภาษาไทย มันจะไปยื่นให้เขา เวลามันไปรับของ
อือหือ
เราก็โอ๊ย กว่าจะได้มากว่าจะนั่น
ก็ยากเนาะ
เราไม่พยายามขนาดนั้นไง
สะใจเนื้อปลาแท้
อย่างว่าอยู่ โอ้โห
แซ่บสะท้านทรวง อีใบอันเนี้ยเพื่อนบ้านน่ะปลูกเนาะ แล้วมันข้ามมาทางรั้วบ้านเรา อยากจะเด็ด อยากจะเด็ด ยังไม่ได้เด็ด ไม่รู้เมนูสักที คำใหญ่ๆ โตๆ
<laughs>
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ นี่ พี่ตู่ตำแซ่บมาก นี่บรรยากาศหลังกินเสร็จ ทุกอย่างเกลี้ยง โล่งเลย เด็กน้อยตื่นนอนแล้ว ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไม่เล็ก